ก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA และวันนี้นะคะก็อยู่กันกับในเกม
อืมเรากันเจอท่าเรือนะ
ArenaBreakout อีกเช่นเคยนะคะ
อ่ามีบอส
วันนี้นะคะถือว่าเป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่เราเนี่ยได้มาทัวร์ map ท่าเรือ map ใหม่นั่นเองนะคะ ที่อัปเดตมาในซีซั่นสองเนาะนะคะ map ท่าเรือเป็นอีก map หนึ่งที่สำหรับเรานะเล่นยากมากนะคะ แต่ว่าถามว่าสนุกไหมสนุกมาก เพราะว่ามันเกิดแบบจุดเกิดมันใกล้กันมากนะคะ วิ่งแป๊บเดียวก็คือสามารถเจอกันได้แล้ว fight กันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนไปรับชมกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ArenaBreakout อยู่ เราขอแนะนำร้าน applemint รับเติมเกม เป็นร้านเติมเกมที่ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัย เพราะใช้แค่เพียงเลข ยู ไอ ดี เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเที่ยงคืน เพื่อนๆ หากคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage applemint รับเติมเกม หรือแอด Line ไปที่ แอท applemint มีแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาไม่เจอ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ จริงๆ จุดประสงค์ของการเล่นท่าเรือของเราเนี่ยนะคะ นอกจากมาฝึกสเต็ปการยิงแล้วเนี่ยนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่แบบจูงใจให้เรามานะคะนั่นก็คือบอสใน
เราขึ้นจากข้างบนสุดเลยไหม
map ท่าเรือเนี่ยเขาเล่น อาร์พีเคเนาะนะคะ
ได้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 
แล้วยิ่งใน map ปิดกั้นเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็น อาร์ พี เค นะคะ เจาะสีนั่นเอง ก็มาฟาร์มกระสุนฟาร์มของ แล้วก็อาจจะได้ยิงคนด้วยนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเจ้ากระสุน
ตายจะตายไม่ตายมัน
เอ็ม แปดห้าห้า เนี่ยมันแพงมากๆนะคะ บางทีบางวันเนี่ยดีดไปนัดละสองร้อยกว่าบาทเลยนะคะ เราก็เลยแบบมาฟาร์มในแมปนี้ด้วยเลยแล้วกัน
อืมอืมอืมกระตุก
ผมต้องรีกระสุนนะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ข้างบนจะเสียเทียบเลยอันนี้น่าจะครบ บอสหน้าตายละบอสหน้าตายละ ก็ยังวะ
แป๊บนึงนะเรารีกระสุนละ
แล้ว พร้อมแล้วบอก ผมเอามาแม็กเดียวไง แม็กเจ็ดห้า
มาพอละ
ขึ้นเลย
อือฮึ
เดี๋ยวคุณดักประตูเดี๋ยวผมดูกระจกให้เพราะผมมองเห็น
อ่าฮะ
ประตูมันขึ้นได้แค่ครั้งเดียว บอสหน้าตายแล้ววะ
คิดว่า
ไม่ไงเห็นคนละ
ใต้ตีนเลย
อืม ว่า
นี่คนไอ
เจ็บ
เอาดิ ขึ้นมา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 
ตาย
มาก่อน
แต่ขอดูชัวร์นะว่าตายป่ะ
อืมอืม
ตายตายโครงไก่โครงไก่ คุณผมต้องรีนะแป๊บนึง
อ๋อฮะ ได้หนึ่ง
สวยฮะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อืมอืมอืม
ช้ามากเขายิงไปเยอะเมื่อกี้ชุบไก่ มาเสร็จละ ให้ผมเดินไหม
อ่ะ เจอ drop shot กูน้อย เอาหักนะ
ไปไปขึ้นขึ้น เดี๋ยวผมดูให้นะ ดีนะมันยิงตูดกู หักเจ็บเจ็บมากปะเจ็บมากปะ
หักหักหักสองหักสอง
หน้าเหลืออีกตัวหนึ่งเนาะ
อืม ดูฟังหลังเราบ้าง
ทางไหนซ้ายกับขวา
อ๋อ ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็ไปได้ใช่ปะ
เห็นปะมันมีรูใช่มันไปได้
เอาไงอะ
เดี๋ยวมันจะมีรูซ้ายขวาอ่ะมันจะต้องโผล่สักรูหนึ่งอะถ้าเกิดวิ่งอ่ะ เอาไหมพร้อมนะ พร้อมปะ
ซ้ายขวายังไงวะ มัน
มันจะมีรูซ้ายขวา
อืมอืม
มาจะโผล่มาสักรูหนึ่งอ่ะคอยดูไว้เดี๋ยวผมจะดูรูขวา
เอาบู ดูขวา คือหันไปนี่บูดูขวา เราดูซ้ายใช่ไหม
อ่าดูซ้าย
โอเค โอเค
อ่า พร้อมนะ
อืม
หนึ่ง
ให้เราไปทางนี้ใช่ไหม
ทางด้วยกันนี่นะ
มา
สุดทางสุดทาง ทางขวา
ขวาหรือซ้าย
ขวาสุดทาง ผมหัก มันรูเยอะไงอยู่ทางขวาสุดทาง
อ๋อฮะ ดูอยู่
ขอดีเลยเมื่อกี้ยิงสวนกันมา มันน่าเจ็บอยู่อ่ะ คุณล็อกให้ผมได้ไหม
ล็อกอยู่ ล็อกอยู่
โอ้โหตรงซ้ายมันก็มีดักเงียบเลย โอ้โห ตัวตายโง่ๆเลย อืม อืม
เสียดายว่ะ ก็นั่นแหละค่ะเสียดายจริงๆนะคะด้วยความที่ปุ่มมันอยู่ใกล้กันด้วยแหละเนาะนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ปุ่มเรามัน
พวกเสียขยับอย่างนี้จะเป็นเสียงคนเกิด
reset แล้วเราแบบ
กูว่าถ้าเกิดแล้วมา
ตั้งมาแล้วมันไม่เหมือนเดิมเป๊ะ
ได้ยินเสียงก่อน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยทำให้แบบจังหวะแล้วก็ movement เนี่ยมันผิดพลาดไป
ข้างล่างมีคน ตายหนึ่ง
เราได้ยินเสียง เอ็ม พี ไฟ นี่
ใช่
ตายสอง เย็ดแค่ยิปไฟโคตรเท่อะ
รอรอ
ไอ้เหี้ยเฮด้าแม่งเกินวะตายสองแล้วหมดแล้ว
ยิงยิงตายสอง
ใช่ใช่
ตาย บอดตายนะคนแน่ตาย
เอ๊ะเจได้ฮิตไฟของโหด
ดูหลัง
เลือดไหลเร็ว
กูนะพี่จับเอาหน่อยนะ
ตายตายตาย
สวยครับ
สวย
เอาหน่อยวะ
กูซ่อมแขนอีกแล้ว
พลังเลเจนด์
เก็บหมดยังอะล็อกแขนนั่นน่ะ
ยังยัง
พี่เก็บมาแล้วพี่เก็บของพี่มาแล้ว
ขอซ่อมแขนอีกรอบได้ปะไม่ ตายวะ เยอะเกินพี่กูไม่เอาแล้ว
พี่เจอคนพี่เจอคน
ขึ้นมาอยู่ขึ้นมาอยู่
ไม่เอาแล้วมันเยอะเกินไปปื้มไม่สู้
คนนะคนนะ
คนอยู่ไหน
อยู่ชั้นสองน่าจะคนไม่น่าใช่บอท ไม่บอท
ไม่พี่ปอดแม่งไม่น่าเหยียบกับระเบิดหรอก
บอทที่ไก่ บอทที่ไก่ บอทที่ไก่
เจอกู
ตาย
ไอ้เหี้ย อาร์ พี เค ยิงเราแขนหักเลย
เดี๋ยวมันขอซ้ำหน่อยน้องขึ้นมาหน่อยได้ปะหามสองสาม
มัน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 น็อกไปตัวหนึ่งเหรอบอทอะ ระวังนะระวังนะ
ตายหนึ่ง
สวยคนเหรอ
ตายสองบอท พี่จำได้ศพไม่ได้ตัวไหนแต่พี่จำได้ด้วยศพพี่ตัวไหน
กูไม่ได้อิงเลยจุดเนี้ย
นี่พี่ได้ศพเองตัวนี้ศพเองคือบอสศพเองคือบอสศพข้าคือไก่หมดเลย ศพพี่คือไก่นะจำได้นะ ยังนะ
ไอ้ก่อขาวเอ
ใครไม่รู้ยืนบัง
ถ้าเกิดมันขายได้ไม่ถึงสามหมื่น ก็บอกแล้วให้ถอดมาก่อนถอดมาก่อนเชื่อพี่ไหมล่ะ
เอาเน็ตกูปิงเอ้า
หึ
แต่นู้นเข้าได้ครับ
มีแล้วเหรอ
นี่แล้ว
เยอะ
ตอนนี้เหมือนไม่ไม่มีบอล
ไปพี่
ไปกันทีละคน อืม
พี่
เราไปดักกันนะ
ข้างบนใครวะ
ระวังพี่ พี่คน
ตายไหม
ไม่ตายผมจะตาย
ตรงไหน
ข้างหน้าผมเลยพี่อันนี้
ชั้นไหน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 
ชั้นสองครับ
ข้างหน้าเอง
เดี๋ยว
อ๋ออยู่กับบูใช่ปะ
แค่ผมอยู่หน้า
เพิ่มวิ่งไป
ก็ตรงนั้นขอตู้ ระวังระวัง โอ้ยระเบิดเด้งพี่
โอ้โหป้าติด อืม
เอโฟ
ตายสองตายสอง
โอเคครับ
ยิงตายไปสองคนนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องรักษาตัวฮิวตัว reset นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเลือดแล้วก็กระสุนแล้วก็เก็บของเตรียมที่จะออกนะ
อืมทำอะไรในห้อง
ถามพี่
คะ แต่ถ้าถามว่า map ท่าเรือเนี่ยมันมีดักไหมนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมีคำตอบทุกคน
โอ้โหนี่ไงไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่งเอ้ยดัก ฮะ
อู้ข้างหน้าเต็มเลยพี่
บอดได้
อะไรอ่ะ
อุ้ย มันยิงเรามา พันหัวไป
ใช่เหรอ ขึ้นตามมาขึ้นตามมา
กำลังไป
พี่ ขึ้นดิ
มันต้องรอ ฮัลโหล บูแล้วมันไปไงวะ
ปีนปีนขึ้นปีนขึ้นมา
เออเหี้ยหลังกูอีกมึงจะต่อหลังกูไปไหนวะเนี่ย อ้าวอ้าว
อันนี้ฮะจะใช้วิธีเอ่อ ระเบิดขวดให้
เอ๊ะ
อืม
บอทยิงข้าตรงนะ
ข้างนอกไว้นั่นน่ะ
อุ๊ย เอ็กซ์ สอง เนี่ยแจ๋วแหววเลยอย่างเงี้ยเลิฟอ่ะ
บอทยิงค่ายข้างหน้าตรงที่เรายิงกัน อ๋อคน
ข้างหน้าไม่ใช่ละ
โอ้เพียบเลยสามตัวสามตัวสี่ตัว
ตายไหม
ข้างหน้าผมเนี่ย
ตายหนึ่ง
โอ้โหแค่มันไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ กูไม่ใส่แล้วหมดเดียว
ตายสอง บูตายแล้วเหรอเหลือหนึ่ง
ตายแล้วออกมาคนเดียวอ่ะ
ไอ้ผมปาระเบิดสตาร์ทไหมพี่
ไปได้ปะ
เอ้า เอ้า เอ้า
ตาย ตัวแทงจริงๆ
เพลงได้ยิงบัตรปึ๊บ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 ยิงบัตรปึ๊บเลยปึ๊บ
จังหวะนี้ขอพากทับนะคะเพราะว่าทนเสียงกรี๊ดตัวเองไม่ไหวตอนนั้นแบบตกใจจริงๆนะคะตอนแรกเรานึกว่ามันไม่มีศัตรูอยู่แล้วเหลืออยู่แล้วเนาะเพราะว่าเรานึกว่าแบบเพื่อนยิงตายไปหมดแล้วนะคะแต่อื้อหือเกือบยิงไม่เข้านะคะเพราะว่าเขาใส่หมวกหมวกมิกกี้เมาส์อ่ะซึ่งทุกคนก็รู้แหละว่าหมวกมิกกี้เมาส์อ่ะมันทนทานมากๆกันนะคะเกือบแหละเกือบเกือบได้แบบ
ไอ้ปื้มน้องใครอ่ะ
เย้น้องไอ้เหี้ยแหละโอ้ยมิกกี้เมาส์
ยิงแต่ไม่ได้ออกอีกแหละ
เคลียร์บอทเคลียร์บอทเคลียร์บอท
ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ผมก็จะตายพี่ผมหักผมหักสี่อะตอนเนี้ย
หักไปกูหักอีกแล้ว หักอีกแล้วไม่เหลือแล้ว
แม่จ๋ามาแล้ว สุดกูเอ๊ะ
ปื้มพี่ไม่มีผ่าตัด ไอ้ที่เหลือเองเอาไปเลย พี่น่าจะเก็บไว้
มี เอ็ม เค ทูเอาไงวะ
เขตกูแต่เหลือตั้งสี่ไม่ทันนะเว้ย
เออแล้วไม่พูดได้ได้ถามแล้วไม่พูด
เอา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 
ได้
โอ้พี่ไม่บักให้ทำไงวะ
ได้ได้
โอ้ เมื่อกี้พี่สายอีกกับวิ่งถึงเลยครับพี่วิ่งเร็วอ่ะ
ดีมันเคยแตะ
ดีนะมันไม่ซ้
ซีดีมันเคยแตะให้ผมเอาไงวะ
ำเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็ได้แล้ว สวยกุญแจ
คือซีดีมันไม่เคยแตกยังไง ประเด็น วะ อ่า เศร้าอ่ะ อ่าอ่า
เอ้ยยังไม่มีคนฟาร์มเลยวะ อือหือ
เวลาขอเซิร์ฟฟรีละ
โต
พี่
นั่นไงอันเดิมเลย <laughs>
<laughs>
กูว่าแล้ว
ร้อยเสียงตุ้มเลยอ่ะ
<laughs>
ห้องข้างล่างเหรอ
อืม สามร้อยสิบอะไอ้ตึกล่างเนี่ย เนี่ยคน
มามามา
ตรงประตูละ ดาวหนึ่ง
ไป เอาไหม มีกี่ตัว
เอาก็ได้ สองตัวเห็นสองตัว
ดูที่เรามาใช่ปะ
ไม่อีกประตูหนึ่งเลย
ทิศบอกทิศหน่อยดิ
เอ่อสี่สิบ อันนี้เสียงดิด ตรงเสียงตีนเลย ไม่ปลาหมดแล้วระเบิดเออไม่โดนหรือมั้งนะ วิ่งตามอยู่ตอนแรกนึกว่าบอสดีนะไม่ลงมา
ไปไปไป
อะไรมานอนอยู่เหรอ
เออมันนอนอยู่
ไอ้เหี้ยแล้วกูยิง HEDA หมดแม็กเลย
เอาดิ
ขอซ้ำ
ได้
ไอ้แล้วพี่ยิง HEDA หมดแม็กเลยอ่ะ
สามตัวหมดแล้วเอ้ยยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
มันดาวมันดาว
ข้างในข้างในข้างในห้อง ข้างในห้องข้างในห้องนี้เลย เนี่ยมันขยับอยู่เนี่ยเห็นปะ
ไม่เห็น
วิ่งแล้ว
เห็นไหม ข้างหน้าที่พี่มอง
กระสุนพี่น้อยน้อยกว่าครึ่ง
ไปนึงไปนึง
ขอไม่ได้
อืม
เม็ดเดียว
เอาชัวร์
มันอยู่ห้องลึก มันอยู่ลึกเลยอะเราเปิดนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะวิ่ง
ไม่เห็นมาเลยอะ
มันอยู่ข้างในลึก ตายตายตาย
นี่ศพไอ้กอน
ศพผมอยู่ข้างนอก
นี่ศพใคร
ศพบอท
จ้า
สี่สิบวิเลยอ่ะ เดินจากแค่ระยะแค่นั้นอ่ะ
พี่ครับทำคลิปแมปด่วน
ไม่รีบเก็บปืนให้ผมอีกเหรอ
ก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครนะคะชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะ เราฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ